สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เลขไม่เข้าอ่อนแรงเมื่อย เอ้ยมันจะไม่ลงแล้ว <laughs> ผิดถูกขออภัยลงอีกครั้ง ลองดูมันจะเข้าไหม สูตรเข้าไม่เอาลง สูตรลงไม่ถูก ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ลาวพัฒนาเฮ็ดเส้นหลายแล้ว บน 30เอาอยากให้เขียนจังซี่ ศุกร์ที่31เขียนก็ผิดแล้ว981นึกว่ามันจะไม่มา00เลขมันก็ได้00อยู่แต่ได้90เอา01ไม่เอาลงไปเอาตัวใหม่ลงแทนสูตรนี้ก็เข้าอยู่677 90ไปเอาตัวอื่นมาลงแทน ตัด01ออกไปว่าเลขมันเหมือนกันเลยไม่เอาลง ตัดออกไปเลย บอกเข้าจ่อย เอาสูตรบนก่อน แสนสองครั้ง พันหนึ่งครั้งหน่วยสิบร้อยพัน หมื่น หนึ่งสองสามสี่ครั้ง พัน ลบเก้าคงที่9 2เป็น8บวก1 8 4 24 32ได้2ได้1บวก9 8 9 0 2 3จับคู่คือ9 2 หลักร้อยเราใช้ตัวนี้กับตัวนี้ 8 2 16 บวก 7 บวก 9 3 9 แล้ว 10 11 12 ได้ 2 3 4 2 1 2 3 1 2 4 1 2 เอาสูตรใหม่ลงเลย ทำไมถูกย้อนหลังตลอด เพราะเราหาสูตรใหม่ลงตลอด <laughs> ถ้าเลขเข้าน่ะสบายสบาย เลขเข้านี่ไม่ต้องหาสูตรใหม่เอาลงไปเลย เลขไม่เข้าเราต้องหาสูตรที่มันเข้า แต่เข้าแล้วทำไมมันต้องหลุดด้วย ก็แปลกใจอยู่ เราทำมันเข้ามาตลอด แต่พอเอาลงจริงๆมันหลุด คนทำก็ปวดหัวตึ๊บคือกันแหละ ตอนทำเข้าดีปานยัง 4 2 เป็น 8 บวก 2 2 4 เป็น 8 อีก เอาลงไป บวก 2 อีก 8 9 10 ได้ 0 1 2 10 ได้ 9 0 เนี่ย เอาสูตรนี้ ไม่เอาใส่สูตรนี้ เพราะว่ามันเป็น0เหมือนกัน ตัวนี้ 01 ตัวนี้ 09 นึกว่ามันจะไม่มาอย่างนี้เนาะ เลขมันแปลกก็เลยไม่อยากเอาลง ก็ออกจริงๆเลย 09 00 19 10 29 20 เมื่อวานนี้ก็จัดสรรดีๆ ไม่เอาตัวนี้ลง ไปเอา 25 ลง ไปเอาอีกสูตรลงประกบมัน สูตรของมันมีอยู่แล้วก็ยังไม่เอา <laughs> งึดหลาย 2 2 1 4 บวก 1 บวก 9 สูตรนี้เป็นหน่วยล่างเนาะสูตรนี้ ก็เอาอยู่ ก็มาที่5 400 500 600 ไป500เลย อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเลขลาว <laughs> เลขลาวมันอะไรก็เกิดขึ้นได้00 25 00มันน่าจะเป็นอีก5665เนาะ09ไปเอามาเอาสูตรนี้ใส่ เอา90มาใส่ตัวนี้มันก็ไม่เข้าแล้วเนาะอันนี้เป็นสูตรเลขล่างมันออกมาบน พอตัวนี้มันก็มาล่างอยู่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทุกสิ่ง 0บวกกันเป็น0อีก บวก2 0บวก2บวก9เอาสิสูตรนี้มันจะเป็นยังไงตอนต่อไป มันจะเข้าหรือจะหลุด ทำมาดีๆเข้ามาตลอดเข้ามาตลอด พอจะเอาไม่เข้า สูตรใหม่นะคะ FC สูตรใหม่ทำสูตรใหม่ ทำสูตรใหม่ขึ้นเรื่อยๆเลย แต่พอมันเข้าก็ไม่ต้องหาสูตรใหม่2 3 2 3 4 9 10 11 1 2จับคู่ก็คือ2 1 2 2 ถ้ามันเป็นบนหลักร้อยก็คือ 0 บวก 0 จังไดก็ได้ 0 คือเก่าเนาะ 901 ไป 901 942 เอาตัวนี้เนาะ 942 หรือ 941 941 042 142 FC ชอบตัวไหนก็จับใส่เองนะคะ ตัวกลางนี่มันไม่ค่อยออก มันจะมาออกสองหางนี้ มันจะมาออกสองหางนี้เลย จัดไป 42 2 ต้องติดมา 042 แคปไว้ลุ้นจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า